คอ อ
อ่ะ อันนี้นะ C กับ K C กับ K ดูกับครู C กับ K เจอ C กับ K อ่านออกเสียงเป็น K
เค
เก่งมาก K
เค
อ่ะ ทีนี้อ่านคำนี้ให้ครูฟังซิ C กับ L เป็น คล ใช่ไหม คอลออคอ
คอก
very good คอลออคอ
คอก
clock
คอก
clock
คอก
oh very good and อ่ะ C กับ S น้องนิโว C กับ S C กับ S เจอ C กับ S เป็นเสียงตัวอะไรครับ ชอ ชอช้างเป็นเชใช่ไหม
ช้าง จุ
เชอ่ะไหนอ่านให้ครูดูซิ E สองตัวเป็นสระอะไรคะ
อี
สระ E อ่าไหนลองอ่านดูซิ ชออะไร
จอ อ
อ่า E สองตัวเป็นสระอะไรคะ
อี
E อ่าชอ E S กับ E เป็นตัวซอโซ่ ชอ E ซอ
จี
อ่านว่าอะไรนะครับ
จี
ชีส อ่า เก่งมาก อ่ะ E สองตัวเป็นสระอะไรครับ
อี
E เก่งมาก อ่ะ ทีนี้มา C กับ R C กับ R อ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรบ้างครับ คอกับ คอกับ คอกับดอ
จอ
C กับ R จะอ่านออกเสียงเป็น คล คล
เค
คล
เค
คล
เค
อ่า มาดูคำนี้ คำนี้อ่านว่ายังไง คอลอ
เอ
อาว
อา
นอ
คา
cloud very good คอลออาวนอ
คา
O กับ W เป็นสระอะไรคะ
อา
สระอ่าว เก่งมาก คอลออาวนอ
คา
cloud very good อ่า ตัวนี้ครับ D กับ R อ่านออกเสียงเป็น the
บ
the
เ
เป็นดอเด็กกับตัวรอเรือ D เป็นตัวดอเด็ก R เป็นตัวรอเรือ เพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านออกเสียงเป็น the
ต
the
ต
อ่า อย่างเช่นคำนี้ อ่า มาดูกันคำนี้ ดอลออ่ะ I อ่านออกเสียงเป็นสระอะไรคะ
อี
อีเก่งมาก N กับ K เป็นสระอะไรคะ
เค
เป็นตัวอะไรนะ อืม N กับ K เป็นตัวงอ
อู
งองู ใช่ไหม ดอลออีงอ
ดิง
drink ไหนพูดใหม่สิ drink
ดิง
drink
ดู
drink มีตัว K ด้วยต้องเป็น k drink ไหนพูดสิ
ดิง
drink
ดิง
very good drink
ดิง
Drink ธรรมดาลูก แล้วก็ค่อยใส่ sound ข้างหลัง Drink.
Dink.
อืม drink โอเค อ่าทีนี้มาตัวต่อไป F กับตัวอะไรครับ มีตัวอะไรลูก เมื่อกี้บอกแล้ว
L.
L L เป็นตัวลอลิงใช่ไหมครับ
X.
F เป็นตัว for
Fun.
For ลอแล้วคำนี้จะต้องเป็น fl
F.
Fl
F.
Fl
F.
โอเค อ่ะมาดูคำ O กับ A เป็นสระอะไรครับจำได้ไหม
O.
O กับ A เป็นสระอะไรคะอะไรครับ นี่คือตัวสระอะไรสระอะไรสระ O
O.
อ่า O กับ A เป็นสระ
O.
O กับ A เป็นสระ
O.
อ่า ฟอลอ O
Four.
อ่ะดูกับคุณครูก่อนนะ ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัว T ข้างหลังใช่ไหม ไหน น้องนิวลองสะกดให้คุณครูดูซิฟอลอโอทอ
Four.
Float. Very good. โอ้โห เก่งมาก อ่ะ one more time สะกดให้คุณครูฟังซิคำนี้อ่านว่าอะไร
Four. O.
อันนี้สระอะไรลูก O กับ A สระอะไรครับ เมื่อกี้บอกมาแล้ว อันนี้คือตัวอะไร
Two.
สระ O ใช่ไหมครับ
Six.
ฟอลอ O
Four.
ทอไปไหนลูก มีตัวสะกดเป็นตัวทอใช่ไหมตัว T ฟอลอโอทอ
Four.
Very good. เอา one more time.
Four. Four.